สวัสดีครับ ผมเนมวันสเดย์นะครับ วันนี้จะมา Cross Impact นะครับ ก่อน rebalance ด้วยกาต้าเหมืองนะครับ หรือ Bolt Crusher นั่นเองนะครับ เพิ่งตีสดๆร้อนๆเลยนะครับ เอามาใส่สอง True Element นะครับ เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการทดสอบกันเลยนะครับ ข้อดีของมันเนี่ย มันได้ Attack ที่สูงมากๆเลยนะครับ Attack อยู่ที่เอ่อ หนึ่งพัน เลย แล้วก็ข้างหลังนะครับ ผมไม่ได้ใส่เซตฟ้านะ เพราะว่าต้องทำ Critical นะครับ ให้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นะ อันนี้ก็ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เรียบร้อยนะครับ ใส่เซต Critical นะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ กดยาแอด เคลือบพิษ เจาะพิษ แล้วก็ Cross Impact หนึ่งล้านนะครับ หนึ่งล้านนะครับ สังเกตไว้ เพื่อนๆสังเกตไหมครับ ว่ามันก็จะใกล้เคียง ใกล้เคียงกับกาต้า เจ ดี อาร์ นะครับ อันนี้ผมกด ดักคอนะครับ สองล้านสี่ สองล้านห้านะครับ สองล้านสอง damage แกว่งๆอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว rebalance แล้วมาเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ ว่ามันเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้ผมว่ามันใช้ได้ครับ ถ้าเราไม่ปั่นอีกแล้วนะครับ เอามาถอดการ์ดแล้วลองใส่ สอง True Element นะครับ ผมว่า work นะครับ เนี่ยครับ Attack มันพันหนึ่งเลยนะครับ Attack เยอะมากๆ ล้นๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกาต้าต่อไปกันนะครับ ว่าผมจะกาต้าอะไรมา Cross Impact ก่อน rebalance อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย